สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ลินและก็ช่อง CoolRin Channel วันนี้พี่ลินจะมาลง rank นะคะ ได้เล่นตำแหน่ง mid lane นะ พีคนแรกเลย แย่ชาวมัดเลย เขาเติมไม่ได้เลย แต่ก็น่าจะพอไหวนะคะ ดู skin พี่รินสิ ใส่ skin อะไรมาเอ่ย น่ารัก น่ารักฟุ้งฟิ้ง เจอเซ็ก โอ้ ช่วงนี้เจอเซ็ตบ่อยมาก พี่รินก็เพิ่งไปเล่นมาค่ะ เป็น Zed jungle นะ <laughs> แก๊ง ค้ายา <laughs> แก๊งค้ายา ก็จะตีบอกโป๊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 กไปนะคะ พี่ลินจะพูดเบานิดนึงนะคะ เพราะว่า ยังไม่หายเจ็บคอนะ จะเปล่งเสียงให้น้อยสุด รักษาคอ อะไรอ่ะ นี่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  อยาก ออกมา ออกมาจี้ ออกมา ออกมา อ้าว first blood แล้ว อ้าว คอยังไม่หายนะคะ โอ้ สุดยอดไปเลย เซตหาย อ๋อ เซตมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เซตไม่ออกมาเลยอะ ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยจ้า นี่ โอ้แฟดแล้ว เซตแฟดไปแล้วนะ เดี๋ยวดูท่ากลับบ้านนะคะของคลิปนี้ แมว ติงติงตึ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 ง โอ้โหเต้นบัลเล่ น่ารัก แล้วก็ลูกบอลของเราก็เป็น โปโล ใช่โปโลหรือเปล่า <laughs> มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยอะ คอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอน คลิปนี้อาจจะเสียงเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า พี่ลิน อ้าปากกว้างไม่ได้ <laughs> ส่งเสียงดังไม่ได้นะ แบบ แหกปากไม่ได้เหมือนคลิปก่อนๆนะคะ ว่าเจ็บคอจากหลายๆคลิปที่ผ่านมา เงี้ยว รับบอลไหมเตะบอลไหม ชอบเตะบอลไหม เอ้า รับบอลไป เดี๋ยวเราโยนบอลแล้วนะ รับนะ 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 รับสิ ทำไมไม่รับบอลเราล่ะ เอาตรงนู้นดีกว่า นี่ หวายอดเลย โอ้ เกือบไปแล้ว อุ้ยโดนแล้ว อุ้ยกบเอ้ย ทำเค้นจะอมแล้วจะอมแล้ว อุ้ย support ปะทะ ADC อุ้ยมันอมไปอม เล่นเล่นโอ้ยโอ้ โดนลิ้นฟาด เหมือนลีซินวิลินเลย แต่ว่า ทำเค้นตัวนี้เป็นสีขาวนะ ตัวสีขาว โอ้ น่าจะไหวน่าจะหนี ได้ ไม่โดน รู้สึกว่าเกฟก็เอา skin ไอ้นี่มานะ อุ้ย อี เอ้า โหตาย เอาได้เปล่านี่ ไปบิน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 เอ้าไม่บินอ่ะ ไม่บินอ่ะ เฮ้ย ตายตายลาก่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน นี่ เอ้ย นี่ อย่าทำเทสอย่าทำเพื่อนเรา เอา โอ้ยแฟดแฟดแฟดไปแฟดมา โอ้ย เท้าเคสเท้าเคสโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีไปเพื่อน นี่ แอด ลอยป้อมอยู่นะใจเย็น ออกมาเถอะวะ โอ้ยโดนเล่นฟาด เอาโดนอมไปแล้ว เอ้าลี โอ้ยไม่ตาย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เอ้ยโดนแล้ว โอ้ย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  เลือดเริ่มน้อยอะหนีหนีหนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อน เราก็จะรอเกม เลทหน่อยนะคะ ถ้าเลทหน่อยนี่สบายนะ ดี ออกมาเถอะลีนั่นไง โอ้โห อย่าบอกว่าออกมาไงลี ช่วยบูก่อนช่วยบูก่อน จะไปสู้แล้ว โดนแล้ว เออ เอ้ยน้าวโอ้ยแม่งอม ตายตาย โอ้กาลิโอเรา ยิงป้อมกันยิงป้อมกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามังกรเอามังกร เฮ้ยมามังกรเด้ มังกรมังกร ตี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  เฮ้ยมีบูมีบูเนี่ยเก็บเก็บ เก็บเก็บเอาบูเอาบู ขอบูนะจ๊ะ ได้บูฟรีด้วย สบายแล้วงานนี้ เอา อุ้ย อุ้ย โอ้ เฮ้ยมันลงมามันลงมาลงมา เฮ้ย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  เออ โอ้ย นี่ โอ้โห โอ้โห ไม่มาดักแอดถอยมาแอดถอยมา โอ้ยตายตาย ลีซินนี่ คนจริง <laughs> คนจริงเกินไปแล้ว อุ้ย เออ อุ้ม ยิงเลยยิงฟรียิงฟรี อืม ระวังระวังระวัง อุ้ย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  มืดมืด เอิมโอ้ นี่ เออให้เพื่อนตายไปอะ นึง โอ้ยเมื่อกี้ตกใจแอดมาก <laughs> ตกใจแอดจริงๆนะเนี่ย หิวเกมมิ่ง <laughs> กาลิโอหิวเกมมิ่ง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอา ไปแล้ว กดโยมูหนีไปเลยนะ นี่ลูเซียนลูเซียนอยู่ล่างมาเลยมาเลย บวกบวกบวก บวกบวกบวกบาลอน เอาบาลอนเอาบาลอนเอาบาลอนตีบาลอนตีบาลอนตีตี ตีบาลอนยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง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 เออ ไอ้ อุ้ย ทามเคน โอ้ย นี่ อุ้ย หูคอมโบคอมจอย แลมเป็ดแล้ว ยิงมันเอ็ดยิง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 อย่าเพิ่งอย่ายอมนี่โอ้ยอดเลย โอ้ตัวสุดท้ายของพี่ลิน เอาละค่ะก็จบลงด้วยชัยชนะอันสวยงาม ต้องขอบคุณทีมด้วยนะคะ ถึงจะตะกุกตะกักนิดหน่อยนะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้พี่ลินนะคะฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะอยากให้พี่ลินเล่นแชมเปี้ยนตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะอย่าลืมไป แสดงความคิดเห็นที่แฟนเพจพี่ลินด้วยนะคะ หนุกหนานกันนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย